ข้อสอบ PAT1 มีนาคม ปี 54 ข้อ 7 นะคะ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ มาดู ค่าของ cot ของ arc cot 7 บวก arc cot 13 บวก arc cot 21 บวก arc cot 31 โจทย์ถามว่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อ 1 11 ส่วน 4 ข้อ 2 13 ส่วน 4 ข้อ 3 9 ส่วน 2 ข้อ 4 25 ส่วน 2ข้อนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แต่ก่อนอื่นมาทวนเรื่อง arc cot ก่อน y เท่ากับ arc cot x ก็ต่อเมื่อ cot y เท่ากับ x หมายความว่าไง arc cot x คือค่ามุมนะคะ ค่ามุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cot เท่ากับ x y เท่ากับ arc cot x ก็แสดงว่านะคะ y เป็นมุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cot เท่ากับ x นั่นคือเราจึงได้ว่า cot y เท่ากับ x นะคะ ตัวอย่างเช่นแต่ขอบเขตของมันก่อนนะคะ ขอบเขตของ x เนี่ยจะเป็นจำนวนจริง ส่วนขอบเขตของมุม y หรือ arc cot x เนี่ย จะเป็นมุมซึ่งมากกว่า 0 แต่น้อยกว่าพาย ตัวอย่างเช่น arc cot 1 arc cot 1 ก็คือค่ามุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cot เท่ากับ 1 ค่ามุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cot เท่ากับ 1 เรารู้จักไหมล่ะนะคะ ถ้าเรารู้จักก็ตอบไปเลยว่ามุมอะไรนะคะ arc cot 1 ก็คือมุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cot เท่ากับ 1 มุมนั้นก็คือพายส่วน 4 นะคะ ทีนี้ที่โจทย์ให้ arc cot มาทั้ง 4 ตัวยกตัวอย่างสักตัวหนึ่ง เช่น arc cot 7 นะคะ arc cot 7 ก็คือค่ามุมที่ทำให้ฟังก์ชัน cot เท่ากับ 7 เราคงบอกไม่ได้นะคะว่าเป็นมุมอะไรนะคะ ก็สมมุติให้เป็นมุม A ซะ ถ้าเราไม่ทราบว่าเป็นมุมอะไร ก็สมมุติให้เป็นมุมใดมุมหนึ่งนะคะ นั่นคือให้ arc cot 7 เท่ากับมุม A เราจะได้ cot ของมุม A เท่ากับ 7 นะคะ เพราะนั้นที่โจทย์ให้มาทั้ง 4 ตัวเนี่ย เราต้องสมมุติละนะคะว่าแต่ละมุมเนี่ยให้เป็นมุมอะไรนะคะ ก็มาดูนะคะ ก็ให้ arc cot 7 เท่ากับมุม A นั่นคือเราได้ cot A เท่ากับ 7 นะคะ ให้ arc cot 13 เท่ากับมุม B เราจะได้ cot B เท่ากับ 13 ให้ arc cot 21 เท่ากับมุม C เราจะได้ cot C เท่ากับ 21 ให้ arc cot 31 เท่ากับ D นะคะ เท่ากับมุม D เราจะได้ cot D เท่ากับ 31 ก็คือ cot ของมุม A cot ของมุม B cot ของมุม C cot ของมุม D เราจะรู้ค่าฟังก์ชัน ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ ทีนี้ก็ แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้ cot ของมุม A บวกมุม B บวกมุม C นะคะ เสร็จแล้ว เราต้องกระจายนะคะ ฟังก์ชัน cot ของผลบวกของมุมทั้ง 4 มุมนะคะ แต่นี้เราไม่มีสูตรการกระจายฟังก์ชัน cot ของผลบวกของมุม 4 มุมนะคะ เรามีการกระจายฟังก์ชัน cot ของผลบวกของมุม 2 มุม เราก็จับคู่ซะ นะคะ จาก 4 ยุบให้เหลือ 2 ก็จับคู่นะคะ ในที่นี้เอามุม A คู่กับมุม B ก็นะคะ มุม C คู่มุม D ก็จะได้ cot ของ มุม A บวกมุม B บวก มุม C บวกมุม D นะคะ เสร็จแล้วจากสูตร นะคะ cot ของผลบวกของมุม 2 มุมนะคะ cot แอลฟาบวกเบต้าจะได้ cot แอลฟาคูณ cot เบต้าลบ1หารด้วย cot แอลฟาบวก cot เบต้านะคะ เบต้าในที่นี้คือ มุม A บวกมุม B นะคะ เบต้าในที่นี้เมื่อกี้แอลฟาในที่นี้คือมุม A บวกมุม B นะคะ เบต้าในที่นี้ก็คือมุม C บวกมุม D นะคะ ก็แทนค่าลงไป นะคะ ก็จะได้ cot ของมุม A บวกมุม B คูณ cot ของมุม C บวกมุม D ลบ1นะคะ หารด้วย cot ของมุม A บวกมุม B บวก cot ของมุม C บวกมุม D แอลฟาก็คือ A บวก B นะคะ เบต้าก็คือ C บวก D นะคะ ทีนี้ เราก็ยังหาค่าฟังก์ชันไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะเรามี cot ของ A cot B cot C cot D นะคะ เราจำเป็นต้องกระจาย cot ของผลบวกของมุมสองมุมนี้คือ cot ของ A บวก B กับ cot ของ C บวก D อีกนะคะ ก็งั้นตรงนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ เราไปหาค่า cot ของ A บวก B กับ cot ของ C บวก D กันนะคะ พักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ นะคะ ก็เรามาหาค่าของ cot ของ A บวก B นะคะ ก็ใช้สูตรเดิม กระจายนะคะ ฟังก์ชัน cot ของผลบวกของมุมสองมุมนะคะ cot ของ A บวก B ก็จะได้ cot A คูณ cot B ลบ1หารด้วย cot A บวก cot B นะคะ ทีนี้แทนค่าฟังก์ชันได้ละ เรามี cot A เท่ากับ7 cot B เท่ากับ13ก็แทนค่าลงไป ก็จะได้7คูณ13ลบ1หารด้วย7บวก13ก็บวกลบกันออกมานะคะ บวกลบคูณหารกันออกมาแล้วก็ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้9ส่วน2นะคะ ต่อไปมาหาคอตของ c บวก d นะคะ ก็ใช้สูตรเดิมอีกนะคะกระจาย คอตของ c บวก d จะเท่ากับคอตของ c คูณคอตของ d ลบ1หารด้วยคอต c บวกคอต d นะคะ เสร็จแล้วแทนค่าคอต c กับคอต d ลงไป a b c d คือมุมนะคะ ก็แทนค่าลงไปนะคะคอต c เท่ากับ21คอต d เท่ากับ31ก็แทนค่าลงไป นะคะ ก็ได้21คูณ31ลบ1หารด้วย21บวก31นะคะบวกลบคูณหารกันออกมานะคะก็จะได้650ส่วน52ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะ ก็ได้25ส่วน2นะคะ ก็ได้ละนะคะทีนี้จากเมื่อกี้นี้ที่เราทำไว้นะคะเมื่อหน้าที่แล้วมาดูนะคะ จากเมื่อกี้นี้ที่เราคำ ติดเอาไว้นะคะก็คือ คอตของ arc cot 7บวก arc cot 13บวก arc cot 31บวก arc cot บวก arc cot 21แล้วก็จะถึงบวก arc cot 31นะคะ ซึ่งเราทำไว้ได้เท่ากับคอตของ a บวก b คูณคอตของ c บวก d ลบ1นะคะหารด้วยคอตของ a บวก b บวกคอตของ c บวก d นะคะ ที่เราหาคอตของ a บวก b กับคอตของ c บวก d ได้เรียบร้อยแล้วก็แทนค่าลงไป ก็จะได้9ส่วน2คูณ25ส่วน2ลบ1หารด้วย9ส่วน2บวก25ส่วน2นะคะ บวกลบคูณหารกันออกมานะคะ ก็จะได้221ส่วน4หารด้วย17นะคะก็จะเท่ากับ221ส่วน4คูณด้วย1ส่วน17นะคะ ก็ตัดทอนอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้13ส่วน4คำตอบก็คือข้อ2นะคะ จริงๆเรายังมี arc cos arc sin arc tan อีกนะคะแต่ขอบเขตของมุมก็จะต่างกันออกไปนะคะแต่โจทย์ข้อนี้ออกเกี่ยวกับ arc cot นะคะ ก็จะมีค่าเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติอีกนะคะ